ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Line Rangers Thailand Season 3 กันอีกแล้ว และในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการรีวิวนะครับผม Ranger ตัวใหม่นะครับในเดือนเมษายนนั่นเอง ก็จะเป็น Line Ranger X ไพไลนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องในกิลคนนี้ด้วย ที่ช่วยสนับสนุน ID มาให้ผมรีวิวนั่นเองนะฮะ ID Line ของน้องเขาก็จะอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืม add กันไปด้วย ก็โอเคนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับเมื่อมีเรนเจอร์มาใหม่ผมเองก็จะออกมารีวิวทุกครั้งเมื่อมีตัวใหม่ในรหัสของผม หรือว่าจะเป็นรหัสของคนอื่นที่ให้ยืมมานั่นเอง ตอนนี้ก็ขาดแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือชูนกยักษ์ถ้าใครมีเนี่ยแล้วใจดีให้ยืมนะครับก็อาจทักเฟซหลักผมมานะครับผมก็อาจตามนั้นสำหรับวันนี้นะครับตัวที่ผมจะรีวิวเป็นตัวแรกเลย นั่นก็คือตัวระเบิดนะครับผมสีดำและสีขาวนะครับซึ่งชื่อตัวละครเนี่ยกูไม่อยากจะอ่านเลยนะครับ คือชื่อตัวละครมึงแม่งแบบไม่น่าอ่านอ่ะเข้าใจว่าแบบระเบิดสีดำและสีขาวอะไรประมาณนี้คือมึงจะเป็นฟงหวินล่างมารก็ได้อะไรประมาณนั้นมันจะดูเท่กว่านะครับก็อ่านชื่อตามนี้อย่างแรกก็มาดูกันที่ story กันเลย ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องรีราอะไรมากมาย ลูกระเบิดของสีดำและระเบิดสีขาว เป็นการผสมผสานความเร็วและพลังได้อย่างลงตัวประมาณนี้นะจ๊ะก็วิวัฒนาการก็มีดังนี้นะครับ6ดาวเนี่ยก็จะเป็นระเบิดสีดำตัวละครของมันเนี่ยใน6ดาวเนี่ยก็คือเป็นชุดดำทั้งตัวส่วน7ดาวนะครับก็จะเป็นระเบิดสีขาวในตัวเนี่ยก็จะมีสีขาวและสีชมพูนะครับตัดแบ่งกันไปอะไรประมาณนั้นส่วน8ดาวเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างระเบิดสีดำและระเบิดสีขาวนะครับหรือว่าหยินและหยางนั่นเองหยินและหยางเนี่ยก็จะหมายถึงความอ่อนช้อยความรวดเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นต่อมานะครับมาดูกันที่พื้นฐานกันบ้างนะครับผมชนิดของมันเนี่ยก็จะเป็นชนิดของความว่องไวนะครับแร่ที่ใช้เนี่ยอยู่ที่ 1,730 นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเลเวล 120 เนาะพลังโจมตียังไม่ต้องไปดู ความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วมาก ระดับการอัปเกรดสูงสุด 8 ดาว ต่อมานะครับมาดูรายละเอียดในส่วน skill กันบ้างดีกว่านะครับผมชื่อ skill ก็จะเป็นระเบิดดาบมายุ ให้ระเบิดเรียกใช้ดาบเวทมนต์พร้อมด้วยลมพายุเพื่อโจมตีฝั่งศัตรูและสร้าง damage เท้านั่นเองพลังโจมตีนะครับผมก็คูณไปเลย 90% นะครับผมทำลายพื้นที่ต่อวินาที ระยะเวลาของ skill เนี่ยก็จะอยู่ที่ 20 วินะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือระยะอัตราการใช้ skill เนี่ยติดลบ 50% ระยะเวลาของ skill 20 วินาทีนะครับก็ขออธิบายนิดนึงระยะอัตราการใช้ skill ติดลบ 50% เนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนตัวชินจินะครับตัวชินจิเวลามันใส่ skill เนี่ยมันจะลด damage ของอีกฝ่ายนะครับเพียงแค่ว่าเจ้าตัวระเบิดเนี่ยคือมันจะลดอัตราการใช้ skill อย่างเช่นเรามีเลนะครับที่อัตราการใช้ skill สักประมาณ 25% นะครับพอโดน skill นี้ไปปุ๊บคือมึงไม่มี skill ให้ใส่แน่นอนนะครับคือมันจะติดลบเป็นศูนย์ไปเลยนะครับติดลบ10ติดลบ20อะไรก็ว่ากันไปนะตามนั้นนะครับคือผมมองว่าเฮ้ย skill แม่งมานี่โคตรโกงนะครับตัวระเบิดนี้แบบ เห็นแล้วอยากจะเปิดได้มากๆนะครับตอนนี้คือแบบ skill แม่งโคตรโกงถ้าฝั่งศัตรูมันจัดทีมมาแบบเน้น damage อย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นการใช้ skill เนี่ยคือโดน skill นี้ไปคือมึงแม่งไม่มีโอกาสใช้ skill แน่นอนนะครับก็อ่ะตามนั้นนะจ๊ะส่วนรายละเอียดก็มีดังนี้นะครับพลังโจมตีต่อวินาทีนะครับผม 19,296 นะครับถือว่าเป็น damage ที่แม่งโกงมากนะครับทั้งโกงทั้งเยอะเป็นตัวแรกด้วยมั้งเนี่ยที่พลังโจมตีต่อวินาทีขึ้น 19,000 นะครับไหนขอเช็คตัวอื่นดีกว่านะฮะเช็คตัวอะไรเดียเทพี 6,500 นะครับผมต้องเช็คกับตัวว่องไวนี่หว่าอ่ะมาเช็คตัวเจสสิก้าบ้างเจสสิก้านี่ 13,000 นะครับผมแล้วก็ไอตัวใหม่ล่าสุดมันเท่าไหร่วะไอตัวคาอูรุมันเท่าไหร่หมื่นกว่ามั้งนะครับแต่เจ้าตัวระเบิดนี่คือ 19,000 นะครับเกือบ 20,000 โคตรเยอะพลังโจมตีทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 19,939 นะครับโจมตีทางกายภาพโดยล้วนนะครับไม่มีพลังโจมตีทางเวทพลังชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ 87,371 นะครับก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสาย AGI เนาะหรือว่าความว่องไวนั่นเองนะครับไม่ใช่สายแทงอะไรส่วนพลังป้องกันนะครับจะอยู่ที่ 12,192 นั่นเองก็จะเป็นพลังป้องกันทางกายภาพนะครับโดยล้วนเลยนะครับพลังป้องกันทางเวทเป็นศูนย์นะครับไม่มีนั่นเองความเร็วในการโจมตีนะครับผม323โคตรเร็วนะครับเร็วมากเลยนะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย166 166มันเร็วปะวะไหนขอเช็คเจสสิก้าแป๊บหนึ่งดิเจสสิก้าเท่าไหร่196โอ้โหเจสสิก้าวิ่งไวกว่าว่ะนะฮะก็อ่ะพอประมาณนะครับผมสำหรับตัวหยินและอย่างตัวนี้นะฮะก็ความเร็วแบบพอประมาณเนาะก็166ก็ถือว่าเร็วแหละฮะแต่ยังไม่เร็วมากนะครับถ้าเร็วมากเนี่ยจะต้องเป็นเจสสิก้าส่วนระยะการโจมตีนะครับผมก็จะเป็น125ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับระยะห่างจากศัตรูมานิดๆหน่อยๆนะครับคืบ2คืบอะไรประมาณนั้นระยะ splash นะครับผม0นะครับอัตราการติด critical นะครับ45แรงโจมตีติดคีนะครับผม300อัตราการหลบหลีก 37% อัตราการใช้ skill 40% อัตราการหลบ skill 32% และต้านทาน skill 0% นะครับก็โอ้โหรายละเอียดนี้ก็แบบโกงอยู่พอสมควรนะโกงแบบนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตามนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูออกตัวที่เป็นแบบ super master กันดีกว่าว่าพลังโจมตีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะครับโอเคมาเช็คระดับ top ที่ 1 กันบ้างนะครับผมอ่ะมาดูกันว่ามีตัวหยินและหยางหรือเปล่านะครับผมมีด้วยโอ้แม่งใส่ item ใหม่ด้วยว่าไหนขอดูหน่อยดิอ๋อ item ใหม่นะครับพลังชีวิตนะครับผมอยู่ที่ 260,000 นะครับพลังโจมตีกาย 258% นะครับต้านทาน skill 48% โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรอยากเปิดได้ <laughs> ของโคตรดีถือว่าโหดกว่าอีวากิเลียนขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็เทียบเท่ากันนั่นแหละแต่มันโหดมันนิดนึงนะครับผมนิดนึงนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของอีวาเกเลียนเนี่ยมันจะเน้นโจมตีเวทนะครับผมแล้วก็มีพลังชีวิตบวกแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพลังโจมตีเวทบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต้านทาน skill อะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนไอเทมชิ้นใหม่เนี่ยก็จะบวกเป็นโจมตีกายไหนมาขอดูรายละเอียดกันหน่อยเลเวลเป็นแบบ super master แล้วนะครับโจมตีต่อวินาทีนะครับผม 40,000 กว่าเย็ดเคโคตรโหด โอ้โหแล้วดูโจมตีกายภาพ 41,000 เยอะโคตรนะครับเลือดนี่ 180,000นะครับเยอะมากนะครับพลังป้องกัน 25,000นะครับผมก็โอ้โห เยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ยถ้าเป็นแบบ super master แล้วเนี่ยก็ โอ้โกงนะครับโกงมากเลยนะครับผมเดี๋ยวแวะมาดูไอเทมใหม่นิดนึงดาบแห่งแรงใจนะครับบวกพลังโจมตีเวทไปนะครับผม 48,000นะครับเมื่ออัพเต็มแล้วนะอันนี้เป็นอัพเต็มนะครับแต่เป็นชื่อสีขาวนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill 34% โอ้โหพลังโจมตีเวท264นะครับก็มีตามนี้นะฮะส่วนเสื้อมีอัตราการหลบ skill หุ้ยเฮียอยากได้ว่ะชื่อเหลืองด้วยโคตรอยากได้เลยหลบ skill เนี่ยแม่งดีนะครับแล้วก็โอ้บวกพลังชีวิตนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์โอ้โห โอ้โหเสื้อนี้แม่งโหดว่ะโคตรอยากได้เสื้อตัวนี้เลยนะครับเป็นชุดลมนั่นเองนะจ๊ะก็ตามนี้นะครับมีลูกแก้วไหมเนี่ยลูกแก้วดราก้อนบอลมีป่ะ ไม่มีว่ะมีแค่2อันก็ตามนั้นนะครับโอเคต่อไปนะครับไปดูการโจมตีแล้วก็การใส่ skill กันบ้างดีกว่าว่าระยะการโจมตีและ skill เนี่ยมันใกล้และไกลหรือว่ากว้างแค่ไหนนะครับก็ไปรับชมกันในที่ stage หลักได้เลย มาแล้วนะครับขอปล่อยบาวโดนัทไปก่อนนะครับเพราะว่าจะดูระยะการโจมตีของไอตัวยินและหยางนะครับรอแร่แป๊บนึงนะโอเคปล่อยไปแล้วโอ้ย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  การเดินแม่งโคตรเท่เลยอุ้ยตี skill โอ้โหโคตรเท่ดูการโจมตีโอ้โหระยะห่างก็แค่นิดเดียวนะครับห่างจากโดนัทนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ห่างมากมาย นะครับผมแล้วเวลาการโจมตีคือแบบยังไงอะ เหมือนมันไม่ได้ใช้มือหยิบดาบนะครับผมมันจะเป็นใช้ผ้าคลุมอะฮะคือมันจะใช้ผ้าคลุมหรือว่าผ้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละหยิบดาบขึ้นมานะครับเป็นเหมือนพลังเวทมนต์อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็เวลาการใช้ skill ก็จะพุ่งเข้าไปฟันชุบจับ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 นะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์บนหัวด้วย นะครับเฮ้ยแม่งเท่ว่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็เท่เลยดูดิกูก็นึกว่าไอ้นี่เว้ยอะไรวะไอ้ตัวโกงในสไปเดอร์แมนน่ะชื่ออะไรวะ ไอ้ที่มันมีเหล็กอยู่ข้างหลังอะเนี่ยเหมือนเลยคล้ายๆกันเลยเนี่ยแล้วดูเวลาการใส่ skill นะครับผมก็อาจจะพุ่งไปฟันข้างหน้าเนาะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ติดบนหัวด้วย นะครับผมก็จะเป็นรูปดาบนะครับผมแล้วก็มีดาบไฟแบบนี้แต่การโจมตีกับ skill มันสวยนะผมชอบมากเลยนะครับผมดูดิปุ๊บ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 โคตรเร็วนะครับและการวิ่งของมันนี่แบบโคตรเท่นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกด่านหนึ่งแล้วกันด่านนี้มันง่ายเกินไปนะครับ เอาด่านยากๆหน่อยโอเคมาแล้วเอาปล่อยไปนะฮะดูโอ้โหการลอยนะฮะการลอยนะครับเหมือนกลยุทธ์นะครับแล้วก็วิ่งไปฟันด้านหน้านะครับผมเหมือนบิงตัวเข้าไปด้านหน้าแล้วฟันปุ๊บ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 พอกลับมามันก็จะเก็บดาบซุปไอ้เหี้ยแม่งเหมือนซามูไรเลย โคตรเหมือนหนังซามูไรเลยเวลามันใช้ skill อะไรพวกนี้มันจะพุ่งไปฟันนะครับปุ๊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 บแล้วกลับมาแล้วก็เก็บดาบ นะครับผมถ้าให้นึกอีกอันหนึ่งก็เวอร์จิลนะครับเวอร์จิลในเกมDevil May Cry นะครับ DMC นะครับคล้ายๆกันเลยเนี่ยดูดิ พุ่งไปฟันนะครับจุ๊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 บจับอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็โอ้โหดูดิเอฟเฟกสวยนะเอฟเฟกบนหัวนี่สวยงามมากนะครับผมโอ้โหดู สุดยอดนะครับผมก็นึกว่าเป็นไอ้นี่เว้ยอะไรนะด็อกเตอร์ออตพุสนะครับใช่ไหมมันชื่อนี้ป่ะ <laughs> ด็อกเตอร์ออตพุสอะไรสักอย่างนึงนะมิตรพุทธมั้งประมาณนั้นนะครับคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวใช้ผ้าพันแผลหยิบดาบออกมานะแล้วก็ชักออกมาแล้วก็ฟันนะครับผมในการโจมตีเนาะแต่เวลา skill เนี่ยก็คือจะเอามือของตัวเองเนี่ยชักดาบแล้วก็พุ่งไปฟันข้างหน้าชุบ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 แล้วก็กลับมาแล้วก็เก็บดาบใส่ปลอกเหมือนเดิมซึบโอ้โหแม่งเท่ <laughs> เท่มากก็เอาเป็นตัวแทนเจสสิก้าได้ดีอยู่พอสมควรถ้าให้ผมเลือกใส่ไอเทมเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ขอแนะนำว่าเป็นการโจมตีกายนะครับเน้นเลือดเน้นหลบหลีกแล้วก็หลบ skill หรือจะตีติดคีแล้วก็แรงติดคีก็ได้นะครับหรือจะเป็นอัตราการใช้ skill ก็ได้นะครับแต่เท่าที่ผมมองดูแล้วเนี่ยคืออัตราการใช้ skill เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้คือมันออก skill บ่อยอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอัตราการใช้ skill ของมันเนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควร นะครับก็ไปควรเน้นโจมตีกายกับเลือดแล้วก็ damage ดีกว่าเนาะก็ตามนั้น นะครับผมก็โอ้โหสุดยอดนะฮะตัวนี้ชอบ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 ถ้าใส่ไอเทมเป็นอัตราการติดคีนี่คือแบบป้อมแตกกระจายนะครับมอนออกมาคือเรียบร้อยนะครับ และ skill แม่งก็โคตรโกงนะโอ้โหสุดๆไปเลยนะตัวนี้ ก็มาถึงการให้คะแนนกันบ้างดีกว่านะครับก็คะแนนนี้ก็จะมาจากส่วนตัวโดยล้วนนะครับผมไม่ได้ไปเอาอ้างอิงข้อมูลอะไรอื่นๆมานะครับหรือว่าเอาความคิดเห็นของคนอื่นมานะครับใครจะให้คะแนนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทุกท่านแต่ผมขอให้คะแนนไปเลยนะครับผม9เต็ม10คะแนนนั่นเองนะจ๊ะก็อ่ะตามนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยควรมีในทีมไหมก็ตอบได้เลยนะครับควรมีนะครับควรมีเก็บไว้นะครับเพราะว่า skill มันแปลกใหม่นั่นเองคือ skill ของมันเนี่ยคือระยะอัตราการใช้ skill เนี่ยมันจะติดลบ 50% ถือว่าเอาไปใส่ในทีมแล้วมีประโยชน์อย่างมากนะครับต่อการ PVP นั่นเองนะฮะส่วนไอเทมที่ผมบอกไปก็คือไม่ต้องไปใส่หรอกครับอัตราการใช้ skill นะครับเพราะว่าอัตราการใช้ skill มันเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็เป็น 40% ควรเน้นติดคีกับแรงคีดีกว่าเนาะแล้วก็โจมตีไก่นะครับผมอ่ะก็แนะนำเพียงเท่านี้ถ้าใครอยากจะเปิดหรือว่าอยากจะใส่ไอเทมอะไรก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับเพียงแค่ผมแนะนำเฉยๆยังไงสิ่งสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็ก้าวสู่ 70,000 sub แล้วนะครับก็เร็วมากนะครับเร็วจนน่าแปลกใจโคตรๆเพราะว่าผมไป cast Stardew หรือเปล่าวะก็น่าจะใช่นะครับก็ต้องขอบคุณอย่างสูงเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับก็นะก็ใกล้จะ 100,000 sub แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำหน้าให้มันหล่อๆสวยๆนะครับก็จะได้เตรียมเปิดให้ดูกันนะครับว่าหน้าผมเหี้ยขนาดไหนนะครับก็ตามนั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยังไงผมเองก็ขออวยพรให้ทุกท่านเปิดได้ตัวใหม่กันนะครับถ้าได้แล้วก็อย่าลืมเอามาให้ผมรีวิวด้วยนะจุ๊บๆไปละบ๊ายบาย